มีคนถามว่าพวกเราชื่ออะไรผมตอบไปว่านายชื่อบังมัดคลองหลวง บังมัดคลองหลวงไหนอีกโอ้ย เป็นทุกคนเลยเว้ย เฮ้ย อะไรนี้ อยู่ ฮัลโหลจ่าครับจ่าเฮ้ย เฮ้ย จ่าครับจ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อือหือ
ว่ายังไงคะ
ทำอะไรครับ
กำลังจะทำงานค่ะ
งานอะไรครับงานอะไร
จอดรถ ฮัลโหล
งานที่ผบสั่งค่ะ
จอดรถครับรถโอ้ย
งานอะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ดิฉันก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไปเปลี่ยนชุดด้วยครับเปลี่ยนชุดด้วยไปเปลี่ยนชุดกันด้วยครับไปเปลี่ยนชุดกันด้วย
ผมจะถามว่า ใบขับขี่เนี่ยสอบยังไงครับ
ไปสอบตรงกระเป๋าสีขาวๆค่ะ
เบาคุณเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ตรงในแผนที่ค่ะ
ผมขอแผนที่หน่อยครับ มี Apple CarPlay ไหมครับในรถ mark ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ รถคุณคันไหนคะ
คันหลังครับ
เกาไหมคะ
อ้าว แล้วตำรวจ พูดจาแบบนี้ได้ไงครับ
ก็คุณบอกว่าคันหลังไงคะ
เหมือนคุณอยากมีปัญหากับประชาชนเลยครับแบบเนี้ย คุณคุยกับใครครับคุณหันหน้าไปทางนู้นอะ
ว่ายังไงล่ะคะคุณประชาชนของเมืองไทม์ทาวน์
ผมต้องการสอบใบขับขี่ครับผมก็เลยมาถามทาง
งั้นให้ดิฉันไปส่งดีไหมคะ
คุณชี้ผมได้ไหมครับเนี่ยออกจากตรงสอนอเนี่ยไปทางไหนครับ
เลี้ยวขวาข้างหน้าค่ะแล้วก็ตรงไป แล้วในแมปมันจะเห็นรูปกระเป๋าค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ
ครับผม ขออีกทีครับ
ตรงไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เห็นตรงแยกข้างหน้าไหมคะ
ครับผม
แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
ครับ
เลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตรงไปค่ะ
ครับแล้ว
แล้วก็ มองทางซ้ายมือค่ะ จะเห็น กระเป๋าสีขาวๆค่ะ มันคือที่สอบใบขับขี่ของเมืองไทม์ทาวน์ค่ะ
โอเคครับผม ผม
น่าจะจำได้แล้วสินะคะ
มีข้าวไหมครับผมหิวข้าวครับ
ข้าวเหรอคะ
ใช่ครับผมหิวข้าว โอ้ขอบคุณครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีรับใช้ค่ะ คุณประชาชนของเมืองไทม์ทาวน์
เอาผิดคันนะผิดคัน
คุณจะขโมยรถเหรอคะ
อะไรครับผมยังไม่ทำอะไรเลยครับ
นึกว่าจะขโมยรถค่ะ
คุณจอดรถไม่ถูกกฎหมายนะครับเนี่ย
ไม่ถูกยังไงล่ะคะ
คุณจอดเข้าถนนหลักครับ
ไม่ค่ะ
เอาให้ผมวัดไหม
พอดี คุณลองวัดดูสิคะ
เอาให้ผบคุณมาวัดไหมครับผบคุณยืนอยู่นะ
ดิฉันคิดว่าผบอาจจะยังไม่ว่างค่ะ
ว่างครับ
ไม่ว่างหรอกค่ะ
ไม่ว่างเขายืนอยู่เฉยๆได้ไงครับนู่นน่ะ
ดิฉันคิดว่าเขาอาจจะทำธุระอยู่นะคะ
แล้วคุณรักษากฎหมายคุณไม่เห็นรักษากฎหมายของคุณเองเลยอะ เนี่ย
พอดีเมื่อกี้ดิฉันมีเรื่องด่วนค่ะ ก็เลยยังจอดไม่สุดเส้นค่ะ
แล้วคุณจะไปปรับคนอื่นได้ไงอะ
เดี๋ยว ครั้งหน้าดิฉันจะปรับปรุงให้นะคะคุณประชาชน
ไม่คุณปรับคุณจ่ายค่าปรับก่อนนะครับ500ครับ 500 500
จ่ายให้ใครล่ะคะ
ให้ผมเนี่ยแหละครับผมเป็นอาสาจราจร
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเป็นอาสาจราจร
ดิฉันคิดว่าไม่ใช่นะคะ คุณไม่ได้ใส่ชุดตำรวจเลยนะคะ
ผมเป็นอาสาจราจรผมจะใส่ชุดตำรวจได้ไง
คุณเป็นอาสาเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมตั้งตัวเอง
ตั้งตัวเองเหรอคะ
ใช่ครับจิตอาสาเริ่มได้ด้วยมือเราไง
อืมดิฉันเข้าใจแล้วค่ะสรุปดิฉันต้องให้ตังค์คุณจริงๆเหรอคะ
500 ครับใช่ครับจอดผิด โอเคครับผมรอบหน้าทำนะครับผมตำรวจไม่ดีเลยนะครับแบบนี้
ค่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมให้อภัยได้ครับคนเราอะ
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะคุณประชาชนของเมืองไทม์ทาวน์
ครับผมคุณชื่ออะไรครับ หมายถึงว่าคนข้างหลังครับนู่นอ่ะผมฝากถามหน่อยครับ
คนไหนล่ะคะมีตั้งหลายคน
ทุกคนเลยครับคุณจำได้ไหม
จำได้สิคะ
อ่าเขาชื่ออะไรครับคนที่วิ่งมา
คนนี้เขาชื่ออาคิระค่ะ ส่วนคนหัวเขียว
เดี๋ยวแล้วผมไปสอบแบบขี่ก่อน เดี๋ยวผมโดน แล้วขับรถหนีทำไมอ่ะ หึเขาขับรถหนีผมทำไม ตอบโอเคผมไม่รู้จะตอบอะไรนะครับผม คุยไม่ค่อยเก่งด้วย สอบแบบขี่ก็ได้